วันนี้บังจะมาสอนวิธีการเจียนหนังนะเวลาหนังที่ว่าเราใช้หรือว่าเราหาปัญหาหรือหาโรงงานปอกไม่ได้เราก็ใช้วิธีการเจียนเอา เจียนก็คือใช้มีดตัวนี้แหละ บางทีเราอยากได้ขอบข้างให้อยากได้ข้างๆมันสมมติว่าเนี่ย เราอยากได้ข้างๆบางใช่ไหม เราอยากได้ข้างๆบาง เนี่ยเราก็ใช้ตัวนี้การเจียน เพราะหนังนี่เราสามารถเจียนก็คือ เนี่ยเราต้องการขอบมันหนาฮะเราก็เจียนออกไปเนี่ย นี่ คือการเจียนหนัง ใช้มีดคัตเตอร์ไม่ได้เพราะมันแป๊บเดียวมันก็ มีการเจียนนะ เนี่ย ก็เรียกว่าการปอกหนังให้บางลง นะ เราปอกตัวนี้บางเพื่อว่า เราจะพับขอบ ถ้าเราจะพับขอบพับอะไรเนี่ย เราใช้วิธีการเจียนได้ เพราะถ้าเราไม่มีเครื่องแล้วเราไปซื้อเครื่องปอก เครื่องปอกมันก็มีแต่มันก็ราคาสูง ถ้าราคาสูงเราก็ใช้วิธีการเรียกว่าเจียนขอบนี่แหละ เรามาบอกให้หนังมันบางลงได้ ส่วนพวกนี้เราจะใช้เวลาเราเก็บขอบชิ้นงานอะ อย่างเช่นกระเป๋าตังเนี่ยกระเป๋าตังเนี่ยเราต้องเจียนแน่นอน เจียนหมด เนี่ย นะ นี่คือมาบอกวิธี โดยที่เราไม่ต้อง คือมีดตัวนี้เราต้องมีอยู่แล้วมีไว้ใช้ใบเลื่อยอ่ะใบเลื่อยใช้ประโยชน์ได้มากกว่าคัตเตอร์เพราะใบคัตเตอร์มันโดนหนังแป๊บเดียวใบหนึ่งก็ไปแล้ว นะ เราจะเจียนให้มันบางเท่าไหร่ก็ได้ขอบ นะ นี่คือการเตือน โอเคนะครับเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆ